วันนี้ตัวเลขของผู้ป่วยโควิด -19 รายใหม่ที่รักษาตัวในโรงพยาบาลลดลงค่ะอยู่ที่ 1,062 รายเสียชีวิต 22 รายรักษาหายกลับบ้านได้ 1,963 รายเหลือรักษาตัวในโรงพยาบาล 14,495 รายซึ่งในจำนวนนี้เป็นผู้ป่วยปอดอักเสบ 694 รายศูนย์ข้อมูลโควิด -19 เปิดเผยรายงานล่าสุดเกี่ยวกับสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด -19 ของประเทศไทยประจำวันอังคารที่ 6 กันยายน 2565 วันนี้พบผู้ป่วยรายใหม่ที่รักษาตัวในโรงพยาบาลรวม 1,062 รายลดลงจากเมื่อวานนี้จำแนกเป็นผู้ป่วยในประเทศ 1,062 รายไม่มีผู้ป่วยที่มาจากต่างประเทศรวมผู้ป่วยสะสมตอนนี้ 4,660,964 รายสะสมเฉพาะตั้งแต่ 1 มกราคม 65 เป็นต้นมาค่ะ 2,437,529 ราย ส่วนผู้เสียชีวิต 22 รายเท่ากับวันก่อน รวมเสียชีวิตจากโควิด -19 ไปแล้ว 32,444 รายค่ะ ขณะเดียวกันก็มีผู้ป่วยที่รักษาหายกลับบ้านได้ 1,963 ราย ลดลงจากวันก่อน แต่ก็ยังคงมากกว่าผู้ป่วยรายใหม่ รวมหายป่วยสะสมไปแล้ว 4,614,025 ราย เฉพาะตั้งแต่ 1 มกราคม 65 เป็นต้นมา 2,445,531 ราย เหลือรักษาตัวในโรงพยาบาลขณะนี้ 14,495 ราย โดยในจำนวนนี้เป็นผู้ป่วยปอดอักเสบ 694 รายค่ะต่อกันที่พลเอกประวิตรค่ะวันนี้เตรียมเป็นประธานการประชุมครม.เป็นสัปดาห์ที่ 2 ติดต่อกันค่ะหลังจากพลเอกประยุทธ์ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่จับตาท่าทีแกนนำต่อการปรับครม.และก็วาระสำคัญคือการพิจารณากู้เงินบริหารค่าไฟความเคลื่อนไหวที่ทำเนียบรัฐบาลเช้าวันนี้ค่ะจะมีการประชุมคณะรัฐมนตรีซึ่งจะมีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีเป็นประธานการประชุมครม.เป็นสัปดาห์ที่ 2นะคะโดยคาดว่าจะมีการหารือถึงสถานการณ์อุทกภัยน้ำท่วมฉับพลันในหลายพื้นที่เพื่อรับมืออย่างใกล้ชิดป้องกันความเสียหายรวมถึงจับตาวาระการแต่งตั้งโยกย้ายในกระทรวงสำคัญอย่างเช่นกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ซึ่งยังไม่ได้มีการตั้งปลัดกระทรวงคนใหม่ค่ะนอกจากนี้ต้องจับตาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาด้วยหลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญนัดพิจารณาวาระการดำรงตำแหน่ง 8 ปีในวันที่ 8 กันยายนนี้รวมถึงจับตาท่าทีของบรรดาแกนนำพรรคร่วมรัฐบาลค่ะว่าจะมีการปรับครม.หรือไม่หลังจากนายนิพนธ์บุญญามณีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยยื่นหนังสือลาออกนะคะเพื่อต่อสู้คดีขณะก่อนการประชุมวันนี้จะมีนายสินิตเลิศไกลค่ะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์นำคณะผู้บริหารเข้าประชาสัมพันธ์งานอัตลักษณ์แห่งสยามครั้งที่ 13 และงานคราฟต์แบงคอก 2022 ค่ะส่วนนายธีรพัฒน์ประยูรสิทธิ์ปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีก็จะเข้าพบพลเอกประวิตรเพื่อมอบหนังสือทศชาติปณิธานมหาบุตรไม่เปลี่ยนแปลงฉบับยานวชิระค่ะส่วนวาระการประชุมที่น่าสนใจวันนี้จะมีกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะของงบกลางรายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นโดยจะเป็นค่าใช้จ่ายโครงการจัดหาเครื่องสูบน้ำเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพแก้ปัญหาอุทกภัยและภัยแล้งกระทรวงศึกษาธิการเสนอขอปรับเพิ่มค่าอาหารกลางวันของเด็กนักเรียนค่ะสำนักงานตำรวจแห่งชาติเสนอขอรับการสนับสนุนงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2565 ที่เป็นงบกลางหรือรายการงบสำรองเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นสำหรับค่าใช้จ่ายในการรักษาความสงบเรียบร้อยของการชุมนุมนะคะระหว่างวันที่ 1 พฤศจิกายน 64 ถึง 31 มีนาคม 2565 และกระทรวงพลังงานค่ะเสนอการกู้เงินเพื่อบริหารภาระค่าไฟฟ้าอัตโนมัติหรือ FT ตามนโยบายของรัฐบาลประจำปีงบประมาณ 2566 ค่ะขณะที่ความเคลื่อนไหวของจุรินทร์ค่ะออกมายอมรับว่ารอสัญญาณการปรับครม.นะคะยึดตามระเบียบพรรคปัดตอบโควต้าเป็นของภาคไหนและไม่กังวลเกิดความขัดแย้งภายในโดยเชื่อว่าทุกอย่างนั้นมีทางออกและไม่ห่วงอุบัติเหตุทางการเมืองนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ในฐานะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เปิดเผยกับสำนักข่าว INN โดยย้ำค่ะว่าหากมีการปรับคณะรัฐมนตรีอำนาจจะอยู่ที่นายกรัฐมนตรีโดยประชาธิปัตย์เองก็ยืนยันว่ามีระเบียบดำเนินการอยู่แล้วหากส่งสัญญาณว่าจะปรับครม.จริงพรรคก็สามารถดำเนินการได้โดยไม่มีปัญหาภายในค่ะขณะเดียวกันปฏิเสธนะคะว่าการปรับในครั้งนี้เป็นโควต้าของภาคใต้หรือภาคกลางเพราะพรรคมีกติกาวิธีปฏิบัติอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องไปลงรายละเอียดค่ะและเมื่อถึงเวลาก็สามารถจัดการได้ในทันทีทางนี้ไม่กังวลเรื่องการชิงตำแหน่งกันในพรรคนะคะเนื่องจากว่าเป็นวิถีทางทางประชาธิปไตยที่ชัดเจนและสุดท้ายก็ต้องมีข้อยุติค่ะนอกจากนี้นายจุรินทร์ยังระบุด้วยนะคะหากกฎหมายลูกยังไม่เสร็จและเกิดอุบัติเหตุทางการเมืองก็ยังไม่ทราบว่าจะเกิดอะไรขึ้นหากเกิดแล้วจะจัดการเลือกตั้งได้หรือไม่แต่กฎหมายลูกยังไม่เสร็จก็จะเกิดผลกระทบแต่หากเกิดอุบัติเหตุทางการเมืองก็เชื่อว่าน่าจะมีทางไปตามระบบได้อยู่แล้วต่อกันที่กิตติศักดิ์ค้านค่ะแก้รัฐธรรมนูญมาตรา 272 ตัดอำนาจสวเชื่อมีหลายคนคิดเช่นเดียวกับตนเองนายกิติศักดิ์รัตนวราหะสมาชิกวุฒิสภาเปิดเผยกับสำนักข่าว INN ถึงกรณีการพิจารณาแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา 272 ตัดอำนาจสวในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีค่ะโดยบอกว่าส่วนตัวไม่สนับสนุนที่จะให้ตัดอำนาจของสวโหวตนายกรัฐมนตรีเนื่องจากเหลือเวลาไม่ถึง2ปีก็หมดวาระกันแล้วและบทบัญญัติดังกล่าวก็กำหนดไว้แค่5ปีแรกเท่านั้นจึงไม่สนับสนุนที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา 272 ทางนี้นายกิตติศักดิ์กล่าวนะคะว่าสำหรับสวคนอื่นตนก็ไม่ทราบว่ามีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างแต่เชื่อว่ามีสวจำนวนมากที่ไม่สนับสนุนให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา 272 เช่นเดียวกับตนเองอย่างแน่นอนค่ะไปดูประเด็นทางเศรษฐกิจกันบ้างค่ะกระทรวงการคลังเตรียมประชุมงบประมาณเหลื่อมปี 65 ผูกปี 66 นะคะเน้นเรื่องการเบิกจ่ายต่อเนื่องเพื่อจะสนับสนุนเศรษฐกิจนางสาวกุลยาตันติเตมิตรค่ะอธิบดีกรมบัญชีกลางเปิดเผยกับสำนักข่าว INN ว่าช่วงเดือนกันยายนนี้ค่ะกรมบัญชีกลางและกระทรวงการคลังเตรียมประชุมเร่งรัดเรื่องการเบิกจ่ายเงินภาครัฐนะคะโดยจะเป็นในส่วนของการเตรียมผูกงบประมาณเหลื่อมปีค่ะเพื่อให้วงเงินปีงบประมาณ 2565 ที่ยังไม่สามารถเบิกจ่ายได้และมีวาระต่อเนื่องเพื่อดำเนินการให้สอดรับกับงบประมาณประจำปี 2566 ที่กำลังจะมาถึงในเดือนตุลาคมนี้เพื่อให้การเบิกจ่ายเป็นไปอย่างต่อเนื่องและช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศค่ะอย่างไรก็ตามนะคะคงจะเร่งรัดการเบิกจ่ายงบปี 65 ให้แล้วเสร็จซึ่งล่าสุดเบื้องต้นยังได้มีการวางแผนการเบิกจ่ายงบประมาณปี 66 ซึ่งจะมีการประชุมในช่วงต้นเดือนตุลาคมนี้ค่ะรัฐบาลออกโรงเตือนร้านธงฟ้าแล้วนะคะอย่าฉวยโอกาสจากโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐขู่หากตรวจพบดำเนินคดีตามกฎหมายในทันทีนางสาวรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวถึงกรณีร้านธงฟ้าราคาประหยัดพัฒนาเศรษฐกิจท้องถิ่นหรือร้านธงฟ้าบางแห่งมีพฤติกรรมที่เอาเปรียบผู้บริโภคค่ะซึ่งกรมการค้าภายในได้ติดตามตรวจสอบร้านธงฟ้าที่ถูกร้องเรียนและก็มีการเพิกถอนสิทธิ์ร้านธงฟ้าไปแล้ว121รายผลการตรวจสอบพบการทำผิดนะคะส่วนใหญ่พฤติกรรมก็คือรับแลกวงเงินในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเป็นเงินสดค่ะและคิดค่าบริการกับลูกค้าที่ชำระสินค้าด้วยบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะหรือเรียกว่าการหักหัวคิวจำหน่ายสินค้าให้ผู้ใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งในราคาที่สูงกว่าลูกค้าที่ชำระด้วยเงินสดและก็ไม่ปิดป้ายแสดงราคาจำหน่ายสินค้าที่ชัดเจนค่ะซึ่งนางสาวรัชดาย้ำนะคะถ้าพบหลักฐานว่าร้านไหนจำหน่ายสินค้าแพงเกินสมควรกระทรวงพาณิชย์จะดำเนินคดีตามมาตรา 29 โทษจำคุกก็คือไม่เกิน 7 ปี ปรับไม่เกิน 140,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ แต่ถ้าไม่ปิดป้ายแสดงราคานะคะ มีโทษจำคุกปรับไม่เกิน 10,000 บาท ก็ฝากไปถึงร้านที่เข้าร่วมโครงการอย่าได้มีพฤติกรรมเอาเปรียบผู้บริโภค เพราะถ้าถูกร้องเรียนและตรวจสอบว่ามีการกระทำผิดกฎหมายนะคะ ว่าด้วยเรื่องของราคาสินค้าและบริการก็จะถูกดำเนินคดีในทันทีเหมือนกันค่ะทั้งนี้นะคะหากเป็นร้านธงฟ้าจะถูกเพิกถอนสิทธิ์การเป็นร้านธงฟ้าราคาประหยัดพัฒนาเศรษฐกิจท้องถิ่น และก็ถูกตัดสิทธิ์การรับชำระเงินจากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วย ส่วนผู้บริโภคนะคะ ถ้าพบเห็นการเอาเปรียบค่ะโทรสายด่วนกรมการค้าภายใน 1569 ได้ในทันทีค่ะต่อกันที่สถานการณ์น้ำค่ะสิงห์บุรีแจ้งเตือนประชาชนแล้วนะคะให้ยกของขึ้นสู่ที่สูงเตรียมพร้อมรับมือพายุฝนตกหนักระดมเครื่องสูบน้ำแล้วนางนงเยาว์เทพศิริหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสิงห์บุรีค่ะเปิดเผยกับสำนักข่าว INN หลังจากที่กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเตือนเรื่องของฝนตกหนักนะคะและก็รับมือกับพายุระหว่าง 5-9 กันยายนโดยตอนนี้ทางจังหวัดก็แจ้งเตือนทุกฝ่ายค่ะเฝ้าระวังติดตามสถานการณ์อย่างเคร่งครัดโดยเฉพาะพื้นที่เสี่ยงที่อยู่ริมแม่น้ำถ้าเกิดภัยให้ทำการยกของขึ้นสู่ที่สูงในทันทีประกอบกับเตรียมพร้อมเรื่องการรับมือค่ะระดมติดตั้งเครื่องสูบน้ำอย่างต่อเนื่องเพื่อจะลดผลกระทบที่จะเกิดขึ้นส่วนภาพรวมตอนนี้นะคะพบว่าการระบายน้ำลดลงค่ะตอนนี้ยังไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงหากจังหวัดใกล้เคียงมีปริมาณฝนตกหนักนะคะคาดว่าสิงห์บุรีก็อาจจะได้รับผลกระทบตามมาด้วยส่วนเกษตรกรตอนนี้ก็เร่งเก็บเกี่ยวผลผลิตค่ะขณะที่ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออกภาคใต้นะคะช่วงนี้ฝนจะตกหนักถึงหนักมากค่ะกรุงเทพวันนี้มีฝน80%ขณะที่กรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้าค่ะมีร่องมรสุมกำลังแรงพาดผ่านภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยที่มีกำลังค่อนข้างแรงค่ะลักษณะนี้นะคะเลยทำให้ประเทศไทยฝนตกชุกหนาแน่นแล้วก็ฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่งที่ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางรวมถึงกรุงเทพมหานครปริมณฑลด้วยภาคตะวันออกกับภาคใต้นะคะก็จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่งขอให้ประชาชนค่ะระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนตกสะสมนะคะที่อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากเกิดขึ้นได้กรุงเทพมหานครปริมณฑลวันนี้มีฝนฟ้าคะนองถึง80%ของพื้นที่ค่ะกับจะมีฝนตกหนักบางแห่งวันนี้อุณหภูมิต่ำสุดนะคะ 24-26 องศาเซลเซียสและอุณหภูมิสูงสุด 30-32 องศาเซลเซียสค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจาก INN Breaking News